สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนอัปเดตเส้นทางท่องเที่ยวอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่หลายๆคนขอเข้ามาว่าปีนี้เส้นทางนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็หมู่บ้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนไปรู้จักตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ สถานที่ท่องเที่ยวจุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกนะครับ ลักษณะชุมชนของที่นี่นะครับ จะเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ถูกรายล้อมด้วยภูเขาที่มีความสูงนะครับ เขาจะอยู่มันแอ่งกระทะเลยคราวนี้ด้วยความที่ชุมชนเขาเป็นแบบนั้นนะครับ เสน่ห์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะเป็นชุมชนที่ ถ้าอากาศเหมาะสมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงที่เป็นฤดูหนาวแบบนี้นะครับ เขาจะถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกที่สวยมากๆครับ ถ้าเราขึ้นไปที่จุดชมวิวของหมู่บ้านแล้วมองลงมานะครับ เราเห็นทะเลหมอกที่ปกคลุมหมู่บ้านแบบไม่เห็นหมู่บ้านเลยครับ วันนี้โด่งจะพาทุกคนไปรู้จักหมู่บ้านนี้ให้มากขึ้น แล้วก็อัปเดตเส้นทางของการท่องเที่ยวที่ดีให้ทุกคนได้รู้จักพร้อมกันครับ วันนี้ลุยไปด้วยกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางออกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ด้วยถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ จุดหมายปลายทางแรกก็คือมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราจะตามถนนหมายเลข สิบสอง ออกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตามป้ายแรกก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และจะตามถนนหมายเลข สิบสอง มาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้นะครับ พอเราซูมอินเข้าไปเราจะเห็นว่าจุดนี้ก็คือสามแยกบ้านแยงนะครับ พอถึงสามแยกบ้านแยงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายออกจากถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ โดยการเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ และเราจะตามถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ถนน สองศูนย์หนึ่งสาม จะพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ อำเภอนครไทยครับ หลังจากที่เราถึงอำเภอนครไทยด้วยถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ตรงนี้ที่ว่าการอำเภอนครไทยนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอด่านซ้ายนะครับ เราจะออกจากอำเภอนครไทยนิดนึงมุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายที่จุดนี้ครับ จาก สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเปลี่ยนถนนอีกครั้งนะครับ ไปที่ถนนหมายเลข หนึ่งสองสี่แปด ครับ และเราจะตาม หนึ่งสองสี่แปด ไปเรื่อยๆเลย พอเราซูมเอาออกนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราขับรถตาม หนึ่งสองสี่แปด นะครับ เราจะไปเจอจุดหมายปลายทางอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ ล่องเขาแห่งนครชุมนะครับ โดยจุดจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่โด่งบอกว่าเป็นหมู่บ้านในหุบเขาและอยู่ในม่านหมอกเลยครับ แต่เราถอยไปนิดนึงนะครับ เราเห็นเลยว่าไฮไลท์ของเส้นทางก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เส้นทางที่พาเราข้ามภูเขาและลงสู่หมู่บ้านนั่นเองครับ พอซูมเอาออกมาอีกครั้งนะครับ เราเห็นเลยว่า โอ้โห ลักษณะของหมู่บ้านตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เขาถูกลายล้อมด้วยภูเขาที่มีความสูงนะครับและแหล่งชุมชนอยู่กลางหุบเขาเลยครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะได้รู้จักเส้นทางท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวนี้พร้อมๆกันครับลุยครับ
หากคุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครและประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ วันนี้จอยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนแห่งความรัก Valentine's Day นะคะ มีส่วนลดให้ด้วย หรือใครนะคะที่อยากจะให้เป็นวันเกิด วันครบรอบ วันเกษียณ หรือวันพิเศษต่างๆ ของคนที่คุณรัก สามารถติดต่อมาได้เลยทางเพจนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรและ add ไลน์มาได้เลยค่ะ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในวันนี้นะครับเราจะเดินทางออกจากจังหวัดพิษณุโลกโดยยึดถนนหมายเลขสิบสองนะครับจุดแรกที่เราจะมุ่งหน้าไปก็คือถนนหมายเลขสิบสองมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอ่าหลังจากที่เพื่อนๆทุกคนนะครับออกจากจังหวัดพิษณุโลกก็เบนเข็มออกไปทางเพชรบูรณ์ได้เลยยึดถนนหมายเลขสิบสองไว้ก่อนนะครับ ในช่วงแรกตรงนี้ที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นถนนนะครับก็คือเป็นถนนสี่เลนแบบนี้เลยนะครับขับง่ายสบายมากๆเลยแต่ว่าถนนในช่วงนี้ต้องบอกว่ารถเนี่ยใช้ความเร็วกันค่อนข้างสูงเลยนะครับในช่วงแรกนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ในเส้นทางตรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ขับออกจากจังหวัดพิษณุโลกแต่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับโด่งแนะนำเลยที่อำเภอวังทองนะครับจุดที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยจะมีทั้งล่องแก่งนะครับแล้วก็มี แวะทานข้าวนะครับนั่งทานข้าวริมน้ำอะไรเงี้ยครับมีน้ำตกมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับที่วังทองส่วนมากเขาจะนิยมไปแวะทานข้าวริมน้ำล่องแก่งล่องแพกันอะไรเงี้ยครับแถวนั้นก็คือถ้าใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวเนี่ยแนะนำเลยนะครับจุดนั้นสบายๆเลยครับแล้วก็มีกับข้าวอาหารอร่อยหลายๆร้านเลยครับ ในช่วงนี้นะครับอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรจะถึงสามแยกบ้านแยงที่เราต้องเลี้ยวซ้ายออกจากถนนหมายเลขสิบสองนะครับช่วงนี้กำลังมีการปรับปรุงถนนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถไปในเส้นทางนี้เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเลยว่าจากถนนหมายเลขสิบสองนะครับเลี้ยวซ้ายที่สองศูนย์หนึ่งสามนะครับตามป้ายเลยอุดรนั่นเองนะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าจะมีป้ายซ้ายมืออ่าเดี๋ยวเข้าใกล้ป้ายนิดนึงนะครับตรงไปนะครับเป็นหล่มสักเพชรบูรณ์หกสิบกิโลเพชรบูรณ์หนึ่งร้อยแปดกิโลนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายที่อำเภอนครไทยสามสิบกิโลเมตรนะครับ และตรงนี้นะครับจะเห็นเลยว่าเลี้ยวซ้ายอำเภอนครไทยอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับนี่เราจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับจากถนนหมายเลขสิบสองไปเป็นสองศูนย์หนึ่งสามที่จุดนี้นะครับจุดสังเกตก็คือกำแพงดินด้านหน้านั่นเองนะครับ จากสามแยกไฟแดงเมื่อสักครู่ที่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับจากจุดนี้ไปถึงอำเภอนครไทยก็คือสามสิบกิโลนะครับถนนเปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากๆจากถนนสี่เลนเมื่อสักครู่นะครับกลายเป็นถนนแบบสองเลนขับสวนกันแบบนี้เลยครับ และเส้นทางนะครับน่าจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงอำเภอนครไทยเลยครับและจากอำเภอนครไทยเราจะเลี้ยวไปที่ไหนอย่าลืมนั่งรถชมวิวและเที่ยวไปด้วยกันกับโด่งนะครับ ลักษณะเส้นทางในช่วงนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนชอบถามเข้ามาว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยวเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่ามันขับยากเหมือนแต่ก่อนไหมมันเป็นภูเขาสูงชันเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าต้องบอกว่าเส้นทางในช่วงนี้นะครับจาก สามแยกบ้านแยงไปถึงอำเภอนครไทยเนี่ยเป็นเส้นทางที่มีขึ้นลงเขาบ้างตามในภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยครับแต่ความชันในเส้นทางเนี่ยหายไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อครั้งอดีตที่หลายๆท่านเคยเข้าใจว่าเส้นทางนี้เปลี่ยวมากๆนะครับรถใช้น้อยมากๆแต่ถ้าเดินทางมาในปัจจุบันณเวลานี้นะครับเมื่อทุกคนจะเห็นเลยว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีรถสัญจรค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยวเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางมาในเส้นทางแบบนี้ในช่วงกลางวันไม่ต้องห่วงเลยครับถนนค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีรถใช้สัญจรปริมาณมากเลยทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขับมาถึงอำเภอนครไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับก็คือภาพของแหล่งชุมชนที่อำเภอนครไทยนั่นเอง เป้าหมายด้านหน้าของเรานะครับขวามือด้านหน้าตรงนู้นที่มีรถขาวๆจอดตรงนั้นก็คือ ที่ว่าการอำเภอนครไทยนั่นเองครับและจากจุดนี้เราก็จะเลยไปอีกนิดนึงนะครับและเราจะเปลี่ยนเส้นทางจากตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อีกหนึ่งเส้นทางส่วนตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมครับนั่งรถไปด้วยกันนะครับ และพอเรามาถึงตรงนี้นะครับเราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยเราจะเห็นนะครับว่า นี่เลยป้ายนะครับครัวท่านขุนขวามือนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเส้นนี้ได้เลยนะครับมา พอเราเลี้ยวซ้ายมานะครับเราจะเห็นเลยว่านี่เลยล่องเขาแห่งนครชุมนะครับป้ายที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสองสี่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และสภาพถนนตอนนี้ที่เราเห็นนะครับหนึ่งสองสี่แปดพอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยถนนก็เล็กลงกว่าเมื่อสักครู่อีกนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเส้นทางที่แซงกันได้แล้วก็ยังพอมีหลายทางให้หลบกันนิดหน่อยนะครับ ถนนในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราออกจากเขตชุมชนมาเมื่อสักครู่เนี่ยถนนก็ยังเป็นทางเรียบตรงแบบนี้เลยนะครับ ช่วงที่เราเห็นในแผนที่ตอนต้นคลิปเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีความคดเคี้ยวมากๆก็คือช่วงที่กำลังข้ามภูเขานะครับแล้วก็ลงสู่ตัวเขตหมู่บ้านที่เรากำลังจะไปท่องเที่ยวกันนั่นเองช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เส้นทางชันนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยวเลยแต่ช่วงนี้ขับง่ายๆสบายๆชิวๆไปก่อนนะครับ และภูเขาที่อยู่ด้านหน้านะครับที่เพื่อนๆเห็นตั้งตระหง่านอยู่ในภาพเนี่ยเดี๋ยวพอเราไปถึงตรงช่วงที่เป็นตีนภูเขาด้านล่างนะครับเราจะต้องข้ามภูเขาลูกนี้นะครับโดยการเบี่ยงด้านซ้ายนะฮะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงที่ภูเขาสูงนะครับแล้วก็ถ้าเราเบี่ยงออกซ้ายเนี่ยเราเห็นซ้ายในภาพเนี่ยจะเป็นช่วงที่ภูเขาไม่ชันมากแล้วก็ไม่สูงมากนะครับเราต้องข้ามเทือกเขาลูกนี้นะครับเพื่อจะลงไปที่หมู่บ้านนครชุมนั่นเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเส้นทางที่เราต้องวิ่งข้ามเขาเนี่ยในจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ จากจุดนี้นะครับจะเป็นจุดของเส้นทางไฮไลท์นะฮะก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีคอมเมนต์มาบอกนะครับเมื่อคลิปที่แล้วว่าโอ้โหเนี่ยเส้นทางที่ชันมากๆนะครับ เป็นเส้นทางที่ น่าจะชันอันดับต้นๆในเขตจังหวัดพิษณุโลกเลยครับนี่วันนี้ก็เลยพามาเห็นอีกครั้งนะครับจะได้มาดูกันว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงนะครับนี่ฮะ ขึ้นมาตอนแรกก็หักศอกก่อนเลยนะครับด้านซ้าย ความชันในเส้นทางต้องบอกว่าชันจริงๆครับ มีความชันในเส้นทางสูงมากแล้วก็เส้นทางเนี่ยเป็นถนนขนาดเล็กมากนะฮะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยไม่มีไหลทางให้หลบกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะแซงกันในเส้นทางนี้ต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าถ้าแซงไปแล้วเจอรถสวนลงมาหรือสวนขึ้นไปเนี่ยจะเรื่องใหญ่เลยนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆหลังจากที่ม้วนซ้ายนะครับตามสเต็ปเลยถ้าเป็นถนนที่ต้องขึ้นทางชันนะฮะพอม้วนซ้ายปุ๊บเส้นทางจะม้วนขวานะฮะมันจะซ้ายขวาซ้ายขวาสลับแบบนี้นะครับถ้าเป็นเส้นทางที่ชันมากๆตอนนี้ก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับนี่นะฮะมันจะเป็นซ้ายแล้วเป็นขวาแบบนี้ฮะเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เข้าใจว่าน่าจะไม่มีรถสวนลงมาเนื่องจากว่า เอ่อหลงเข้ามาช่วงสักประมาณตอนนี้ต้องบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาจะออกมาน่าจะออกมาช่วงแบบ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรเงี้ยครับก็จะมีรถที่ขับสวนมาอันนี้พอมาตอนเย็นก็เลยเข้าใจว่าน่าจะไม่มีรถสวนลงมานะครับก็จะขับง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับเพื่อนๆด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่า ยังคงมุดซ้ายต่อเนื่องนะครับอ่าแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเราดูในแผนที่ต้นคลิปเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าโอ้โหเส้นทางคดเคี้ยวมากๆที่ต้นคลิปที่โด่งได้ทำแผนที่ให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าวันนี้ตรงจุดที่คดเคี้ยวเราก็จะเห็นจุดตรงนี้นะครับยาวๆไปพร้อมๆกันเลยว่าโอ้โหจุดที่คดเคี้ยวเนี่ยพอเราขับเข้ามาถึงสถานการณ์จริงแล้วว่าณเวลานี้เนี่ยเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเจอเส้นทางแบบนี้นะครับ อ่าบีบแตรหน่อยก็ได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่า อาจจะมีรถสวนลงมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการบีบแตรก็เหมือนการให้สัญญาณนะครับว่ากำลังจะมีรถสวนกรุณาระมัดระวังประมาณนี้นะครับ แล้วก็การขับรถในเส้นทางขึ้นเขาแบบนี้นะสิ่ง สิ่งแรกที่เราควรจะทำเลยนะครับ ก็คือปิดวิทยุปิดเพลงนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องฟังสัญญาณของยางรถยนต์ สัญญาณของเครื่องยนต์ของเรานะครับ แล้วก็รวมทั้งสัญญาณของรถที่จะสวนลงมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ปิดเพลง แล้วก็ปิดวิทยุให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยแง้มกระจกลงสักนิดนะฮะเพื่อจะได้ได้ยินเสียงสัญญาณของไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์เครื่องยนต์หรือว่ารถที่สวนลงมา เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนที่ใช้เส้นทางร่วมกับเราด้วยนั่นเองครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เราเห็นว่าเป็นโค้งพับผ้าในแผนที่เลยครับ ทุกคน ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือนี่ครับ เราเรามุ่งหน้าขึ้นสู่เส้นทางที่ชันอีกครั้งนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่า สิ่งที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราเดินทางในเส้นทางลักษณะแบบนี้ที่มีความชันและคดเคี้ยวและแคบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเที่ยวกันเยอะๆเนี่ยโด่งแนะนำแบบนี้นะครับ รถที่ลงมานะฮะควรจะเบรก ถ้าเกิดกรณีใด ๆ ที่ต้องเบรกหรือชะลอรถนะครับ รถที่ลงมาเนี่ยควรจะเบรกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทางรถที่กำลังเทคขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ารถที่ขับขึ้นเขาเนี่ยเขาต้องใช้จังหวะการเทคที่พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการต้องขับสวนกันหรือการต้องให้ทางกันนะครับ ในลักษณะเส้นทางที่เป็นทางขึ้นลงเขาแบบนี้นะครับ รถที่ลงมาเนี่ยให้ทางรถที่ขึ้นไปก่อนนะครับ พอรถที่ขึ้นไปเนี่ยเขาจะควบคุมยากกว่ารถที่ลงมา นี่คืออีกเทคนิคนึงนะครับ ถ้าทุกคนปฏิบัติแบบนี้ และไปเที่ยวตามเขาตามดอยตามเส้นทางที่สูงชันแบบนี้นะครับ การให้ทางลักษณะแบบนี้จะทำให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นเดินทางปลอดภัยมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับ มาก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะต้องลงจากภูเขานะครับ ป้ายเมื่อสักครู่โด่งไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยกล้องเขาโชว์นะครับว่า ความชันในเส้นทางนี้นะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ป้ายเขาบอกเลยว่าขาลงเนี่ยมีความชัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ โดยปกติที่เราจะเจอนะครับ โดยปกติส่วนมากแล้วเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่ามีความชันในเส้นทางที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าทางลงเขาในเส้นทางนี้มีความชันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะลงถึงหมู่บ้านนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็สามารถแวะชมวิวกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะลงถึงหมู่บ้านเนี่ยเส้นทางนะครับ เราจะเห็นว่าในภาพตอนนี้เนี่ยถนนเนี่ยแคบลงอีกนะฮะคือขาขึ้นเนี่ยว่าแคบแล้วนะครับ ขาลงเนี่ยดูแคบกว่านะฮะ แล้วก็เขาจะมีป้ายเตือนตลอดเวลาเลยครับ ว่าถนนทรุดถนนเสียหายเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมามี สองสาม จุดนะครับ ที่ไหลทางฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนถนนเขาถูกกัดกร่อนนะฮะถูกน้ำเซาะนะครับ ก็จะมีร่องมีอะไรที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็บางช่วงเนี่ยไม่ได้มีอะไรไปบังไว้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะอย่างซ้ายมือตรงนี้ก็น้ำเซาะนะครับ ช่วงถนนแบบนี้เนี่ยพอมีน้ำที่เซาะจนถนนเสียหายนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีการเข้ามาซ่อมบำรุงค่อนข้างช้าเลย เนื่องจากว่าเป็นถนนที่ไม่ได้เป็นเมนหลักนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า ระบบระเบียบของการ แจ้งเรื่องเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าที่เราเห็นในประเทศไทยโดยส่วนมากถ้ายิ่งเป็นถนนที่เข้าสู่หมู่บ้านขนาดเล็กแบบนี้นะครับ การซ่อมบำรุงเนี่ยจะมาถึงช้ามากๆ แต่ว่าเราก็แอบส่งกำลังใจช่วยในทุกๆที่นะครับ อย่างน้อยก็เป็นกระบอกเสียงนะครับ ถ้าตรงไหนที่เราไปแล้วเราเห็นว่ามีความเสียหายของถนนหรือมีความอันตราย เราก็จะรายงานผ่านคลิปของเรานะครับ หวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมตตาแล้วก็รีบเข้ามาแก้ไขให้คนพื้นที่นั้นๆ เขาได้มีถนนดีๆใช้กันนะครับ และตอนนี้กำลังลงสู่หมู่บ้านแล้วครับ โอ้โห วิวสวยมากๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่หมู่บ้านเขาเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นวิวนี้ที่เราจะเห็นก็จะเป็นวิวทุ่งนาที่ถูกเก็บเกี่ยวแล้วนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาถึงเขตหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่นครชุม พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆที่อยากมาเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็จะมีโฮมสเตย์นะครับ มีรีสอร์ทแต่โดยส่วนมากจะเป็นโฮมสเตย์มากกว่านะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทมีลานกางเต็นท์บ้าง แต่ว่าวันนี้นะฮะโด่งตั้งใจมากางเต็นท์นอนนะครับ เนื่องจากว่าเอ่อถ้าเป็นโฮมสเตย์เนี่ยหลายๆจุดเนี่ยเขาจะแจ้งไว้เลยชัดเจนนะครับ ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนมาหนึ่งวัน เนื่องจากว่า ที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยมีร้านอาหารขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โฮมสเตย์เขาต้องเตรียมวัตถุดิบที่จะทำอาหารไว้กับลูกค้าในแต่ละวันที่ลูกค้าเข้าพักกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากเขาจะให้แจ้งล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่จะเข้ามา แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่โด่งพาน้องจอยไปทำงานมานะครับ เราก็แผนการเดินทางไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะมากางเต็นท์นอนนะครับ โดยหาพื้นที่ที่เป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนนะครับเพื่อนๆโฮมสเตย์ที่นี่มีหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะฮะ แล้วเขาก็จะมีอาหารเย็นกับอาหารเช้าไว้บริการนะ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ต้องการขึ้นไป take view ข้างบนนะครับ ว่าข้างบนนู้นจุดชมวิวที่จะเดินไปที่เขาโปกโล้นนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ ใน ที่พักทุกที่เนี่ยเขาจะมีเลยครับ สามารถติดต่อไกด์ท้องถิ่น แล้วก็จะมีคนมารับช่วงเช้าแล้วก็พาขึ้นไปชมวิวที่บนภูเขาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการมาที่นี่เนี่ยพรุ่งนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวดูว่าหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกหนาในเวลาตอนเช้าเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้ต้องมาลุ้นนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไงกันนะครับ และวันนี้นะครับเราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศวันนี้ที่ลานกางเต็นท์ของเราก็คือ ริมทุ่งนาเลยครับทุกคน เช้าพรุ่งนี้นะครับโด่งจะตื่นพาทุกคนนั่งรถ แล้วก็ขึ้นเขาไปชมวิวหมู่บ้านแห่งนี้พร้อมกันนะครับ เช้านี้นะครับเราก็จะออกเดินทางด้วยยานพาหนะรถสปอร์ตเปิดประทุน <laughs> ไปครับ ตอนนี้นะครับเวลาตีห้าสี่สิบสามนาทีนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับยังมืดสนิทอยู่เลย เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็จุดหมายปลายทางแรกนะครับที่เราต้องเดินเท้าก็คือจากจุดนี้เลยครับครับเส้นทางเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้ว คนนำทางของเรานะครับน้องจอยเลย นี่ถ้าลื่นตกตรงนี้ฮะลื่นลงไปเลยข้างล่าง <laughs> ต้องระมัดระวังนะครับ นี่ เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> หอบโอ้คุณลุงไปนู่นเลยครับ เดินเร็วมากๆโอ้ยเหนื่อย คุณลุงบอกว่าระยะทางประมาณ ไม่น่าจะเกินสองกิโลนะครับ แต่ว่าก็จะเดินชันบ้างเรียบบ้างไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นทางเล็กๆเดินขึ้นไป เราเดินไต่ขึ้นไปตรงนี้ฮะ นี่ครับต้องจอยปีขึ้นไปก่อนเลย
ขาสั่นดิกดิก
<laughs> ไปแล้ว และตรงนี้นะครับเราแวะพักแล้วก็ชมวิวที่จุดแรกกันตรงนี้นะครับ จากจุดนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกว่าเขาโปกโล้นอีกเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้นะครับ น่าจะถึงจุด ที่สูงที่สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเดินลัดเลาะสันเขาไปเรื่อยๆเอ้ย นี่เลยโอ้พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับ แฮ่นี่คุณลุงคนนำทางของเรา วันนี้นะครับถึงแม้ความชื้นด้านล่างจะมีน้อยทำให้หมอกวันนี้เนี่ยเบาบางมากๆครับแต่ว่า พอเรามาถึงจุดนี้ทุกอย่างก็บ่งบอกนะครับว่าที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดหมอกชั้นดีเลยถ้าความชื้นเหมาะสมลมเหมาะสมนะครับที่นี่มีหมอกให้ดูแน่นอนครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาเป็นผู้พิชิตเขาโปกโล้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะครับสิ่งหนึ่งที่โด่งอยากให้เพื่อนๆทุกคนทำก็คือการศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางจริงนะครับเพราะว่าการศึกษาเส้นทางเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับวางแผนการเดินทางเป็นอย่างดีแล้วก็สามารถเดินทางปลอดภัยได้ทุกเส้นทางเลยครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับเช่นเคยเลยถ้าใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับและอยากศึกษาเส้นทางไปพร้อมๆกันก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆการเดินทางของโด่งจะอัปเดตเส้นทางให้เพื่อนๆทุกๆปีนะครับแล้วก็พยายามอัปเดตทุกๆเส้นทางของการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับสำหรับ อี พี นี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ